สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดแปด E Kyoto คันนี้ปี สองพันหก ค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดูรอบๆกันค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ลายไม้กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท แอร์ดิจิตอลนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนจะซื้อเงินสดนะคะ มาต่อรองหน้างานนะคะ รถสวยเครื่องดีมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะคะ บอดี้สวยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ค้าขายก็ออกได้ ขอให้มีหน้าร้านตรวจสอบได้นะคะ มี book bank เดินบัญชีนะคะ ก็ซื้อได้แล้วค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดแปด E Kyoto คันนี้ปี สองพันหก ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ